มาพบกับ Channel YouTube ช่อง Ford โปรดีดี by เรริน Ford ใจดี สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ รีวิวของเรลินนะคะ เรลินที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ โชว์รูมที่เป็นอันดับหนึ่งในส่วนของยอดขายณปัจจุบันนี้เลย วันนี้นะคะเรลินมากับการรีวิวรถนะคะ ในส่วนของการตกแต่งเป็นหลักเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะให้เห็นในความบึกบึน ความสปอร์ต ความเท่ของคันนี้นะคะ มากับชุดเหล็กที่เป็นงาน HAMER ทุกชิ้นส่วนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับรีวิวในคลิปนี้นะคะ รบกวนลูกค้าทุกท่านกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะมากับ Next Generation นะคะ ในรุ่นของ Double Cab 4 ประตูยกสูงค่ะเกียร์ออโต้ 6 สปีด กับรุ่นสปอร์ตนะคะ ที่เป็นน้อง Wildtrak นั่นเอง ที่เขามากับสมรรถนะในส่วนของช่วงล่างที่เป็นโช้คอัพแบบ monotube ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะ รองรับลูกค้านะคะ ครอบครัวนะคะรถแบบครอบครัวแล้วก็รถเชิงพาณิชย์ในคันเดียวกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเข้ามากับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ single turbo ให้กำลังสูงสุดที่ 170 แรงม้า แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรกันค่ะ ยังมาพร้อมกับสมรรถนะช่วงล่างนะคะ ความเทคโนโลยีความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP ระบบขึ้นทางลาดชัน HLA แล้วก็ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ ROM แล้วยังมาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้า แล้วก็ระบบดรัมเบรกด้านหลังที่มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ราคารุ่นนี้นะคะ เรามีให้เลือกถึง 3 เลเวลด้วยกันนะคะ เป็นในรุ่นของเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร กับจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด กับราคา 929,000 บาทนะคะ แล้วก็รุ่นที่อยู่ข้างเรลินคันสีดำนี้นะคะ ราคา 964,000 บาท กับเกียร์ออโต้ 6 สปีด แล้วก็ยังรองรับลูกค้านะคะที่เป็นสายออฟโรดนะคะ ต้องการลุยป่าลุยสวนนะคะกับ 4x4 นะคะ ระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนะคะ กับราคาตั้งจำหน่ายที่ 949,000 บาทกันค่ะ แล้วยังมาพร้อมกับสีนะคะที่มีให้เลือกกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสี Sedona Orange ที่เป็นสีใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสีเทาดำกันนะคะ ถ้าลูกค้าชอบสีไหนสไตล์แบบไหนมาพูดคุยกันได้ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ กับการแต่งของเจ้าคันนี้ค่ะ Next Generation Ranger Sport กับชุดแต่ง Hamer รอบคัน ชิ้นหน้ากระจังหน้า Hamer King Series สกู๊ปทรงฟิตก็มี บันไดข้าง Hamer Off-road แบบนี้ก็ได้ กันชนท้าย Hamer แข็งแรง รับน้ำหนักได้ 300 โล roll bar เหล็ก แข็งแรง งาน Hamer แม็กและยางออฟโรด 20 นิ้ว สติกเกอร์แมว ตาดูดู ใครอยากได้แบบนี้โทรมาเลย มาเริ่มด้านหน้าเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ งานเหล็ก Hamer นะคะ ซึ่งงาน Hamer นะคะเขาทำมารองรับกับ Next Generation นะคะของ Ford Ranger เข้าทรงกับตัวรถได้พอดิบพอดีเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เสริมรับกับกันชนด้านหน้า ชุดใหม่ของ Next Gen ได้ดีเลยค่ะ ที่มาพร้อมกับไฟคู่เป็น double light นะคะ เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลย ซึ่งในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะคะ ไฟตัดหมอกเขามาเป็นแบบ LED แล้วตัวนี้เราก็เพิ่มนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวให้กับเขาด้วยนะคะ ในชุดของกันชนด้านหน้า Hamer นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมนะคะกับที่ลากจูงของงาน Hamer ห่วงสีแดงแบบนี้ แล้วก็ยังมีห่วงลากจูงของโรงงานตัวรถที่มานะคะ ห่วงตะขอลากจูงคู่หน้านะคะ2ชิ้น งาน Hamer ก็มีให้ตัวรถก็มีให้ ให้กันไปเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ แข้งกันกระแทกเหล็กนะคะ มาคู่กับชุดงานกันชนด้านหน้างาน Hamer เช่นกันค่ะ แล้วยังเสริมนะคะ เพิ่มเติมด้วยตรงนี้นะคะ ช่องนะคะ เป็นในเรื่องของการเสริมของวินลากจูงได้ด้วยนะคะ สามารถเสริมเข้ากับตัวชุดกันชนด้านหน้า Hamer เช่นกันค่ะ ไปดูความหล่อของด้านข้างตัวรถกันนะคะ ค่ะ ความหล่อของเขานะคะ ยังไม่จบตัวงาน Hamer ยังมีการเสริมแล้วก็อัพในส่วนของแม็กและยางให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วทำ milling นะคะดำตัดแดง สีดำคู่กับสีแดง ตัดแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตคมเข้มดุดันมาก ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกับยางนะคะที่เป็นยางของโอตานินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยาง all terrain นั่นเองนะคะ ตัว ในซีรีส์ยางที่ 33 12.5 R20 กันค่ะ ดอกยางก็จะมีความลึกแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าสามารถที่จะลุยได้นะคะ on road ได้ off road ได้ แล้วมีการปรับในส่วนของปีกนกให้ใหม่ด้วยนะคะ เนื่องจากลูกค้าต้องการความออฟโรดและความ flow ในการใช้งานนะคะ ก็จะมีปรับองศาปีกนกขยายฐานให้ใหม่ด้วย เพื่อให้สอดคล้องกับแม็กและยางที่เป็นงานออฟโรดแบบนี้เลยค่ะ คิ้วล้อนะคะเป็นรูปแบบฟันเฟืองนะคะทำให้ดูสปอร์ต ดูสง่าดูน่าใช้แบบนี้เลย แล้วก็บันไดข้างค่ะ มาเป็นงาน HAMER อีกแล้วนะคะ เวลาเปิดประตูนะคะ งาน HAMER ตัวนี้นะคะ เราจะมีการ ติดตั้งในส่วนของไฟส่องพื้นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เพื่อให้เวลายามค่ำคืนลูกค้าก็จะได้ เห็นถึงพื้นนะคะเพื่อสร้างเสริมในด้านของความปลอดภัยให้ด้วยค่ะ ก็ลวดลายสติกเกอร์นะคะ แมวดุดุเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถแบบนี้เลย สีดำคมเข้มนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้ฟิล์มดำนะคะ แบบเซรามิกให้ ด้านหลังก็ HAMER ค่ะ ด้วย roll bar HAMER แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นของพรีเมียม HAMER นั่นเอง นะคะ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ การบรรทุกนะคะในด้านของสมรรถนะของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโช้คอัพ monotube นะคะ ในด้านของให้ความนุ่มนวลสำหรับการเป็นรถครอบครัวนะคะ แล้วก็รองรับในด้านของการบรรทุกนะคะ ด้วยแหนบซ้อนนะคะ พร้อม ปุ่มนะคะกันกระแทกให้ด้วยสำหรับช่วงล่าง ด้านหลัง กันชนด้านท้ายอัปเกรดงาน HAMER เช่นกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในรุ่นของ Nova Series นะคะของงาน HAMER ก็จะมีไฟสปอตไลท์แสงสีขาวเป็นไฟถอยให้ด้วย มีห่วงลากจูงให้ลากเพิ่มด้วยสำหรับด้านท้ายนะคะ แล้วก็ บันไดนะคะมีส่วนเว้านะคะในเรื่องของ การปีนขึ้นลงนะคะ นอกจากบันไดข้างที่อยู่ข้างตัวรถแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เวลาไม่เปิดฝาท้ายก็สามารถปีนขึ้นนะคะ โดยส่วนเว้าส่วนต่ำตรงนี้ได้ แล้วก็จุดตรงนี้ไว้สามารถเชื่อมต่อวินนะคะ ลากเรือเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการการใช้งานที่มากขึ้นนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ รุ่นของเจ้าสปอร์ต Double Cab 4 ประตูยกสูงนะคะ เราจะมาพร้อมกับการเสริมของเทคโนโลยีการขับขี่ชั้นสูงให้ด้วยนะคะ เพียงลูกค้าเพิ่มแพ็กเกจ การติดตั้งจากโรงงานให้ไปนะคะ ลูกค้าก็จะได้ในเรื่องของการเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณถอยจอด ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านหน้า ระบบไฟหน้านะคะ เปิดปิดไฟสูงให้แบบอัตโนมัตินะคะ ระบบควบคุมนะคะรถให้อยู่ในช่องเลนถนน แล้วก็มีระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนให้ด้วย อันนั้นเป็นเทคโนโลยีนะคะ ช่วยเหลือการขับขี่ชั้นสูงนะคะ ตัวนั้นก็สามารถเสริมเข้าไปในตัวรถบวกราคารถได้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวรถนะคะมีกล้องถอยจอดให้สติกเกอร์นะคะเป็นอะคริลิกตัวนี้นะคะสามารถติดคำว่าสปอร์ตสีดำให้แบบนี้เลย มีไฟเบรก ดวงที่ 3 ที่ย้ายมาอยู่ที่ขอบกระบะให้แบบนี้ นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ขอบ นะคะ ขอบกระบะมีมาติดตั้งมาให้จากโรงงานพร้อมเพิ่มจุดการใช้งานนะคะ จุดยึด งานไม้นะคะ C-clamp ตัวนี้ให้มีเส้นไม้บรรทัดให้นะคะเผื่อลูกค้าได้เพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift Gate ด้วย ภายในนะคะยังหรูหราด้วยความเป็นเบาะหนัง ความสปอร์ต แล้วก็การใช้งานนะคะ ไม่ว่า จะเป็น พวงมาลัยนะคะ multifunction มีระบบ cruise control ให้นะคะ ระบบ ปุ่มควบคุมหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว นะคะ มีให้มีการเลือกเมนูนะคะ ผ่านเพียงปลายนิ้วสัมผัสที่ multifunction ค่ะ จอกลางนะคะเป็น multi-touch นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอสำหรับ การตั้งหรือว่าการดูข้อมูล การเชื่อมต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Ford Pass ที่อำนวยความสะดวกทางด้านการสตาร์ทรถจากระยะไกล เปิดล็อกรถ ปลด ล็อกรถจากระยะไกลได้นะคะ ระบบแอร์นะคะ มีการปรับแยกอิสระแบบซ้ายขวา ระบบปัดน้ำฝน ระบบไฟหน้านะคะ มีการตั้งระบบออโต้อัตโนมัติให้ด้วย เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดกันนะคะ พร้อม Wireless Charger นะคะ การ ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายแล้วก็การเชื่อมต่อระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นั่นเองค่ะ มีจุดเชื่อมต่อนะคะ ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ให้ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เบาะนะคะ เป็นหนังนะคะ อย่างดีเดินได้นะคะ ตะเข็บ สีเงินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผู้ขับขี่สามารถเปิดได้ ขอโทษค่ะ ผู้ขับขี่สามารถปรับเบาะได้นะคะ ทั้งหมด 6 ทิศทาง มีปั๊มนะคะ ตัวอักษรคำว่าสปอร์ตที่เบาะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ สามารถปรับที่นั่งได้ 4 ทิศทางเช่นกันค่ะ ค่ะเป็นยังไงคะกับเจ้าคันนี้อยากให้ลูกค้าเห็นในเรื่องของการตกแต่งของเขานะคะลูกค้าที่ชอบแนวออฟโรดสนใจแนวออฟโรดสนใจงานพรีเมียมในการตกแต่งงานของ HAMER HAMER เขาทำมาสอดคล้องแล้วก็รองรับกับ Next Generation รุ่นนี้มากจริงๆค่ะ งานที่ติดตั้งนะคะเป็นงานแนบสนิทเข้ากับตัวรถได้ดีเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อมาสอบถามพูดคุยกับเรลินได้นะคะที่ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line นะคะหรือลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะสามารถ contact มาพูดคุยกับเรลินได้นะคะเรลิน ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์สาขาเกษตรนวมินทร์ยินดีให้คำปรึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นดาวน์น้อยโปรโมชั่นผ่อนสบายโปรโมชั่นแต่งจัดเต็มโปรโมชั่นล้อล้นขนาดไหนเรามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วฝากลูกค้าทุกท่านกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ชมคลิปถัดไปที่เรลินจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย